เฮ้ย แม่แล้วก็เซ็งเซ็งข้าวหอมนะ สอบออกมานะ เกรดนะไม่ค่อยดีเลยตั้งแต่เรียนออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวจะต้องมานั่งสอนอีก กลุ้มใจอ่ะ เลยต้องถึงมือแม่เนี่ย เดี๋ยวจะต้องมารื้อฟื้นกันใหม่ มันต้องใช้ skill แม่สิ มันถึงจะสอบผ่านข้าวหอม มา เดี๋ยวแม่จะสอนให้
โอ้ สวัสดีค่ะ คุณครูเจดา
ทำเป็นเล่นไป
เออ เออแหม
เรียนยังไงอะเรียนให้เกรดออกมาเป็นแบบนี้
เออ อื ม
เดี๋ยวจะเริ่มก่อน เริ่มจากวิชาภาษาอังกฤษดีกว่า
อืม
หรือจะเอาภาษาไทย
ภาษาอังกฤษมา
อ่าภาษาอังกฤษก่อนนะ
อืม อืม
เดี๋ยวว่าจะจะลองแบบพื้นฐานขั้นเบสิกเลยนะ ที่จะต้องเรียน
อืม
รู้ไว้ด้วยว่าแม่เนี่ย ไปเรียนมาจากหลายสถาบันแล้ว
อื
และสถาบันล่าสุดเนี่ย
ม
คือมันต้องเรียนออนไลน์ แล้วแกจะได้รู้ว่าขั้นเทพเป็นยังไง
โอ้
แกลองอ่านสิ
ว้า
มันอ่านว่ายังไง
ว
เดี๋ยวแม่จะเขียนให้อ้าว
มา
What's your name?
My name is Home.
Again, please.
My name is Home ลูกแม่จ๊ะ
โอ้ยมันต้องมีสำเนียงหน่อย สำเนียง
My name is Home ไหนไหนจะสอนอะไรไหนหนูอ่ะ
อ่ะเนี่ย คำแรกเลย
อืมอืม
อ่ะ คำนี้ แกอ่านว่ายังไง อ่ะ คำแรก
อืม
นี่ลายมือแพทย์ด้วย
อืม
คำนี้ อ่าน
Carrot
อีกที
Carrot
มันอ่านอย่างนั้นได้ยังไง
อ้าว แล้วมันอ่านยังไงล่ะ
โอ้โห ไปเรียนจากที่ไหนมาเนี่ย อ่านตาม C A R
C A R
car
car
R O T
R O T
carrot
carrot
เออ มันต้องอ่านอย่างนั้น
โอ้ ย
แปลว่าอะไร
แครอทที่เป็นผัก
ถูกต้อง
อ่า
มันต้องอ่านว่า carrot
carrot แต่แปล
ปาก ปาก ปากต้องไปด้วย
อื ม
เอาใหม่
carrot
โอ้ มันต้องเน้นอย่างนั้น
แต่แปลเป็นภาษาไทยว่า
carrot
เออ โอเค
ต้องอ่านให้ถูก
โอเค อืม
คำต่อไป คำนี้ก็สำคัญ
อืม
เวลาเราเข้าครัวเราทำอาหารต่อไปเราจะต้องเป็นอินเตอร์ เราจะต้องพูดภาษาอังกฤษ
อืม
อ่ะคำนี้เลย O N I O N
อืม
อ้าว
onion
เอาใหม่
Onion
จะอ่านให้ฟัง
อืม
อันนี้คืออะไรคะ
O
O
อืม
อันนี้คะ
N
N I นิ
นี่เออ
O นิ
O นี่
O N
O N
อ่านรวมกันว่า
Onion
โอ โอนิออน อ่านไหม
O นี่ on
เออ ต้องได้อย่างนี้สิ ลูกแม่เยี่ยมมาก
อ่ะ
มันจะแปลว่า หัวหอม
อืม Onion
เอ
หัวหอม
อถูกต้อง
เออ
คราวนี้ละมึงไปสอบนะไม่ได้คะแนนเต็มให้แม่งรู้ไป
เออ อืม
อ่ะคำต่อไปคำต่อไปคำนี้
โอเค
เวลาเข้าไปเรียนกับคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่คำเนี้ยจะเห็นบ่อย
อืม
อืม สะกดนะคะ S
S
E
E
T
T
U P
U P
อ่านว่า
Set up
เอาใหม่
Set up
อ่านใหม่นะ อ่านตามแม่ มันอ่านว่า C
C
S E
S
C
C
เออ T U P
T U P
อ่านว่าตุบ เซตุบ
เซตุบ
แปลว่า ติดตั้ง
ติดตั้ง
อ่า เยี่ยมอ่านเองเลย
โอเค เซตุบติดตั้ง
โอเค ผ่าน
เออ
ต่อไปคำนี้เราทำขนม
อืม
เราต้องเห็นบ่อย
เค้ก
เอาใหม่
เค้กทำไมอ่ะ
เอาใหม่
เค้ก
มันจะอ่านเค้กได้ยังไง เมื่อกี้สอนวิธีแยกคำละ เอาใหม่ C A
C A
กา
กา
K E
K E
K
K
อ่านว่า
คาเก
ถูกต้อง ต้องอย่างนี้สิลูก มันอ่านว่าคาเก้แปลว่า
คาเก โอ้ขนมเค้ก
เยี่ยมมาก อ่ะคำต่อไปคำนี้คำเนี้ยเรียนมาตั้งแต่เด็ก
อืม
คำนี้
Lion
แปลว่า
Lion
เห็นไหม
สิงโต
เข้าใจผิดกันมาตลอดว่าคำนี้จะต้องอ่านเป็นแบบนี้
อืม
เนี่ยถ้าไม่ได้เรียนกับ อีมานะ แม่จะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันต้องอ่านว่า ลิออน อ่านไหม
ลิออน
เสียงดังๆฟังชัดๆแล้ว stress คำให้ถูกต้องสำเนียงเนี่ยเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษนะสำคัญ ลิอ
ลิออน
เออถูกแปลว่า
สิงโต
ดีมากเนี่ยแหละ คำนี้นะหนูก็ต้องเคยเห็นอยู่อยู่บ่อยๆเลยแหละอ่ะ
อืม
O R A N G E
Orange ส้ม
แม่บอกให้อ่านและรู้จักแยกคำอ่ะเอาใหม่ O
O
เนี่ยมันคือ O มันคือตัวสระ
อ่า O ก็ O
อืม
อ่า
ถ้ามันเป็นพยัญชนะคู่กับสระเราก็ต้องอ่านพยัญชนะคู่กับสระก่อนแต่ถ้าสระมันขึ้นต้นปุ๊บอ่านสระตัวเดียว
อืม อืม
O
O
ทำปาก O
O
เล่น
Land
ทำปากเล่น
Land
เออ ถ้าคนเราเรียนภาษาอังกฤษนะ แล้วไม่มีดัดจริตไม่อะไรเนี่ยมันพูดสำเนียงมันไม่น่าฟังอ่ะอีกคำเจ
J
ดีมากทีนี้รวมคำโอเลนเจ
Orange
ปากไม่ได้ โอเลนเจ
Orange
เอออย่างนี้แหละถูกต้องแปลว่า ส
ส้ม
มดีมาก คำต่อไป เตรียมไว้เลยนะเพราะศัพท์พวกนี้มันจะต้องเอาไปออกข้อสอบ
อืม
เรียนอยู่ปีสามแล้วมันสำคัญมันจะต้องได้
อืม
อ้าว M
M
M M
O
ฮ่าขยับมาใกล้ๆมันต้องได้ I
I
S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 
T
T
A
E
หน้าต้องอย่างนี้ A A
E
หัวเราะอะไร บอกแล้วว่าเวลาเรียนมันต้องดัดจริต
T T
ล้อเลียนแม่เหรอ เอาไง
อ่า
ยังไงพยัญชนะสระ miss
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 อ่ะคำหลัง
Check
no
No.
รวมเป็น มิสทาเค
Mistake Miss ทาเค
คะแนนไม่ได้ มันไม่ได้ แปลว่าผิดพลาด
ผิดพลาด
เยี่ยมมาก
จบแล้วคลาสภาษาอังกฤษ
ทั้งหมดกี่คำ อันเนี้ยจำไว้เลย ไปท่องเลย
อืม
ยังไงออกแน่นอน
โอเค
เป็นศัพท์หลักๆเลยปีสามต้องใช้
โอ้ โอ้ โอ
เออ
้
Where is where where พูด
Where is where where
เออ
แปลว่า
ไหนไหนก็ไหนไหน
<laughs>
จบคลาสภาษาอังกฤษ
เพื่อนๆ แล้วก็เกิดว่าถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถให้ติวเตอร์ไปสอนได้นะคะนี่วิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เย
เย้เดี๋ยวไปติ้วต่อแล้วดีกว่า ใครสนใจ inbox มาได้เลยค่ะ
โอเค เยี่ยม เย้ เอาใหม่ ตู้
โต๊ะอะไรอะจาน
เอาใหม่
จานเป็นอะไร
ถอนไม่ได้ เอาใหม่
ทำไม
ขำเอง เอาใหม่ เล่นเล่นไม่ได้เขา M
เออ
I
I
S
S
T
T
หอม